คุณจะโชคดีและมีโชคมีลาภถ้าคุณฝันเห็น พระ หรือว่านักบวชแม่ชีนะครับ ฝันเห็นพระนักบวชแม่ชีนะครับนักบวชต่างๆตามศาสนาต่างๆนะครับถ้าคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธคุณอาจจะฝันเห็นบาทหลวง ฝันเห็นถ้านับถือคริสต์นะครับถ้าฝันเห็นบาทหลวงก็ได้หรือนักบวชตามหลักศาสนาของแต่ละท่านนะครับ ความฝันลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าก็จะไปในทางที่พ้นเคราะห์หมดเคราะห์แล้วก็หายเจ็บป่วยนะครับหายเจ็บหายป่วย นะครับก็ถือว่า เรื่องราวร้ายๆที่คุณเจออยู่คุณก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เคสการทำบุญนะครับ ก็ตรงตัวเลยคุณ ไปทำบุญในโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ไปบริจาคเงินก็ได้หรือว่าออกทุนทรัพย์นะครับออกปัจจัยในการช่วยเหลือพระสงฆ์ที่อาพาธนะครับเจ็บป่วยนะทำบุญให้โรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณสามารถไปทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเกี่ยวกับตำราเรียน บริจาคให้กับ โรงเรียนนะครับหรือว่าเด็กที่ได้โอกาสก็ได้นะครับตรงนี้เป็นการทำบุญที่เสริมโชคลาภด้านนี้เลย